ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ครับ มีนักสำรวจชาวอังกฤษและชาวนอร์เวย์ครับ แข่งขันกันว่าใครจะสามารถพิชิตขั้วโลกใต้ได้เป็นกลุ่มแรกนะครับ นักสำรวจชาวอังกฤษชื่อว่าโรเบิร์ต นักสำรวจชาวนอร์เวย์ชื่อว่าอามุนเซนนะครับ ทั้งสองนะครับมีอายุพอๆกันนะครับ มีประสบการณ์พอๆกันที่สำคัญนะครับ ออกเดินทางในเวลาที่ใกล้เคียงกัน และในช่วง สอง เดือนแรกทั้งสองนะครับได้รับนะครับสภาพอากาศที่เลวร้ายมากๆนะครับในการเดินทางนะครับ แต่เมื่อในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม คริสตศักราช หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ครับ ทางด้านนอร์เวย์ครับอามุเซนครับได้สร้างประวัติศาสตร์ครับเป็นมนุษย์กลุ่มแรกที่เดินทางไปถึงขั้วโลกใต้ได้สำเร็จครับ หลังจากนั้นนะครับ อีก สามสิบห้า วันต่อมาครับคณะของอังกฤษครับนำโดยโรเบิร์ตครับได้เดินทางมาเห็นภาพที่น่าเจ็บปวดใจนั่นคือ เห็นธงของนอร์เวย์ปักอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วครับ คณะของอามุเซนครับได้เดินทางกลับมายัง base camp ครับและประกาศให้โลกได้รับรู้เป็นครั้งแรกครับถึงความสำเร็จของพวกเขานะครับในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมครับคริสตศักราช หนึ่งเก้าหนึ่งสอง นะครับ แต่คณะของโรเบิร์ตชาวอังกฤษ ไม่มีใครครับเหลือรอดชีวิตกลับมาแม้แต่คนเดียวครับ อะไรคือความแตกต่างระหว่างอามุเซนและโรเบิร์ต สิ่งที่เห็นได้อย่างชัดนะครับก็คือ อามุเซนนะครับ นักสำรวจชาวนอร์เวย์ครับจะเดินทาง ยี่สิบ ไมล์ทุกๆวันนะครับไม่หยุดนะครับอย่างสม่ำเสมอ แม้ในวันนั้นจะมีอากาศที่แสนจะดีนะครับซึ่งเขาสามารถเดินทางได้ถึง สามสิบ ไมล์แต่เขาเลือกที่จะเดินทางแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ ไมล์เท่านั้น ในวันไหนนะครับที่เจออากาศที่เลวร้ายมากๆนะครับอามุเซนนะครับก็จะออกเดินทางไปให้ได้มากสุดครับไม่ว่าจะเป็นสัก สิบถึงสิบห้า ไมล์ก็ยังดี ส่วนคณะของโรเบิร์ตนั้นแตกต่างออกไปครับ เมื่อใดนะครับที่เจอสภาพอากาศที่เลวร้ายนะครับ พวกเขาจะหลบตัวครับอยู่ในเต็นท์ครับ แล้วเขียนบันทึกครับแบบว่าเซ็งจังเลยวันนี้อากาศไม่เป็นใจเลย แล้วเมื่อวันใดครับที่อากาศที่ดีๆ พวกเขาก็เดินทางตะลุยครับอย่างเต็มที่ครับเพื่อไปให้ไกลที่สุดเท่าที่พวกเขาทำได้เพื่อชดเชยครับ ในวันนี้พวกเขาหลบอยู่ในเต็นท์นั่นเอง แต่มาส่งผลกระทบครับไปยังร่างกายพวกเขาทำให้พวกเขาเหนื่อยล้ามากจนเกินไป และเมื่อวันใดที่เจออากาศที่เลวร้ายมาอีกทำให้พวกเขาครับไม่มีแรงกายแรงใจครับที่จะทำอะไรหรือเดินทางต่อไปนั่นเองครับ และนี่คือที่มาของกฎ ยี่สิบ ไมล์ที่เราคุยกันในวันนี้นะครับ ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จในด้านใดของชีวิตนะครับ เราควรที่จะสร้างครับความก้าวหน้าครับในด้านนั้นทุกๆวันทุกๆวันนะครับ และเมื่อใดครับที่เราเจอนะครับ ความมรสุมหรือว่าความเลวร้ายของสภาพอากาศต่างๆนะครับ เราก็ไม่ควรที่หยุดเคลื่อนที่ไปด้านหน้านะครับ เหมือนของทีมของนอร์เวย์ที่ก้าวหน้าไปทุกๆวัน แม้จะนิดหน่อยแต่เราก้าวทุกๆวันครับ และเมื่อใดครับที่มีอากาศที่สดใสและเรามีพลังร่างกายที่เต็มพิกัดเต็มที่ในการที่จะเดินทาง เราก็ไม่ควรที่หักโหมมากจนเกินไปครับ ที่จะไปถึงสิ่งสิ่งนั้น ทุกคนครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งครับที่ใช้กฎของ ยี่สิบ ไมล์นะครับ โดยที่ไม่รู้ตัวครับ ผมอ่านหนังสือศึกษาความรู้ครับ และทำคลิปลงเพจของเรานี้ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และผมยังตั้งใจที่จะทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทุกคนครับลองดูนะครับ ลองหาเป้าหมายสักหนึ่งอย่างครับที่มีคุณค่าต่อตัวของเราครับ และทำตามกฎของ ยี่สิบ ไมล์นะครับทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ไม่แน่นะครับ วันหนึ่งนะครับ คุณอาจจะพิชิตขั้วโลกใต้ของตัวคุณเองได้